ฝีมือของแบบแชมป์เฮลอะอร่อยจริงหรือเปล่ามีแต่การจัดการหรือเปล่า
ผมพอดีผมได้ข่าวมาว่ามีอยู่ร้านหนึ่งเขาทำข้าวผัดมันเนื้ออร่อยมาก
อ่ะใช่
ไม่มีใครเทียบได้แต่เราเป็นบาเล่ผัดมันเนื้อ
อ่ะ ปลาเล่ผัดมันเนื้อ
อร่อยกว่าเขาแน่นอนอร่อยกว่าเขาแน่นอน
มันเนื้อ นี่คือยังไม่ต้องกินนะดูแค่แบบหน้าตานี่คือแบบ ดูดีมากของอีกร้านหนึ่งที่เราไปอะบอลดูแบบว่า เล็ก
ผมบอกแล้วว่าโหดกว่า Hell Kitchen กับผมนี่แหละ จริงๆของพี่ออฟเขาแบบเทพเจ้าเนื้อนะครับแต่ผมก็เป็น
ๆใช่
จอมเทพเนื้อแล้วกันเนาะ
คนละชั้นกันคนละชั้นกัน เด็กวันซืนให้มันเกิดไปก่อน
รับอเมริกันธรรมดาของพี่ออฟอะครับแต่ของผมเนี่ยรับสไตล์ลูกครึ่งมันได้ทั้งอเมริกันได้ทั้งสัญชาติไทยยังไงความหอมเหนือกว่าครับเหนือกว่าครับ
บิวมันกล้าพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาจริงๆผมถามเขาเมื่อวานแล้วเขาพูดมาอย่างนี้ถามบอลดิ
จริงๆถ้าเกิดว่าพี่ออฟเขาบอกว่าเรื่องทำเนื้อพี่ออฟเขาคือ
คำพูดนี้
number one ไม่มีใครเก่งกว่าเขาใช่ไหมครับตอนนี้เขาก็มีคู่แข่งแล้วแหละตอนนี้เขาก็มีคู่แข่งแล้วแหละ
อย่าไปคิดว่าเขาเก่งกว่าเรา ไม่มีใครเก่งกว่ากูหรอกไอ้เหี้ย
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมแล้วก็วันนี้เรามาที่ร้าน Juice Dining นะครับผมเป็นร้านของแชมป์ Hell Kitchen คนล่าสุดนะครับผมเชฟบิวจริงๆแล้วจะว่าไปนี่ช่องเรานี่รวบรวมจักรวาลเชฟเรียกว่าจักรวาลเฮลิคอเนียปะ
จักรวาลเลย
จักรวาลเลยเรียกว่าอยู่ในช่องเรานี่เยอะที่สุดแล้วนะ
ใช่
ต้องขอบคุณนะครับผมเฮลิคอเนียแล้วก็พี่หนุ่มนะครับผมที่กรุณาปล่อยเชฟมาให้เราถ่ายนะครับเดี๋ยววันนี้นะผมเราจะมาพิสูจน์นะครับผมว่าฝีมือของแบบแชมป์เฮลอะ แม่งอร่อยจริงหรือเปล่ามีแต่การจัดการหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้เราจะมาชิมฝีมือด้วยตัวของเราเองนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูเชฟบิวกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้กินอะไร
ครับผมไปตรงนี้
อยู่กับเชฟบิวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
บุกครัว อันนี้อ่านว่าอะไรครับจูส
Juice Dining ครับ
ผมสงสัยตัวโลโก้มากเลยเชฟ
ครับผม
โลโก้มันคือ
โลโก้มันเป็นเรื่องราวการเดินทางของคำว่า Juice Dining
จูสแปลว่าอะไร
Juice Dining เนี่ยแปลว่าซอสครับในศัพท์การทำอาหารที่แปลว่าการเคี่ยวการหมักการตุ๋นการบ่มให้เกิดเป็นซอสชนิดต่างๆที่เขาจะใช้กันในตามรายการหรือตามครัวทั่วไปว่า
อ๋อซอสจู อ่า
beef jus duck jus pork jus อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเรามองว่าเราไม่มีโอกาสได้ไปเรียนทำอาหาร
อ่า
เก็บเล็กผสมน้อย ครูพักรักจำมาเรื่อยๆมันเหมือนกับการที่เราเป็นเหมือนซอสที่เคี่ยวมาเรื่อยๆจากน้ำใสๆจนกลายเป็นน้ำที่มันได้ที่และกลมกล่อม
แต่มันมีวิธีที่ง่ายกว่านะเชฟ
ครับ
คือใส่ชูรสใส่ขนอก็ เชฟไม่ต้อง
ใครก็ได้ไปซื้อชูรสให้หน่อย
ไป คงไปเคี่ยวอะไร
เราต้องไม่ปรุงแต่งไงครับเราต้องไม่ปรุงแต่งในความเป็นตัวตน
ผมไม่ปรุงแต่ง วันนี้ผมอยากจะมาพิสูจน์ฝีมือเชฟมากเลย
ได้เลยครับ
คือผมมาบอกในเมื่อกี้เปิดคลิปว่าถ้าในรายการเนี้ยมันจะไม่ใช่แบบฝีมือคุณทำอาหารอร่อยอย่างเดียวคุณไม่สามารถเป็นแชมป์ได้
แน่นอนครับ ใช่ครับ
มันอยู่ที่การจัดการมันเป็นเรื่องหลักป่ะ
จริงๆมันเป็นเรื่องหลักในครัวเลยครับ
หมายถึงว่า เพราะว่าอย่างสมมุติว่าใครไปอยู่ station เนื้อมันก็ชิบหายหมดอ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นผมอยากรู้ว่าฝีมือจริงๆของเชฟเนี่ย
ได้เลยครับ
นอกจากการจัดการที่สุดยอดแล้ว
ได้เลยครับ
ฝีมือเชฟคือเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยครับ
นะวันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับผมที่
ไหนๆวันนี้เรามี นักกล้ามหมื่นแคลมาแล้วนะครับ วันนี้ผมเลยออกเมนูพิเศษด้วยอีกหนึ่งอย่างแซลมอนซิกแพค
ครับ แซลมอนซิกแพค
กินแล้วมีซิกแพคเลยครับ ขนาดแซลมอนมันยังมีซิกแพคขึ้น ตอนนี้กำลังขุนอยู่ครับ มันอ้วนอยู่
มันดูมันชิ้นใหญ่มากเลยนะ
เดี๋ยวเราจะพาเขาเข้าฟิตเนสก่อน
นอกจากเชฟที่แบบว่าทำอาหารอร่อยแล้วการเล่าเรื่องราวหลอกล่อลูกค้านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่
ใช่ครับ
ทำให้แบบว่าลูกค้าฟังเพลิน
หลอกล่อลูกค้าหลอกล่อ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ลูกค้า
หลอกล่อลูกค้าไง
วันนี้เราจะหลอกล่อด้วยแซลมอนซิกแพคครับ
และเห็นบอกมีเมนูเนื้อด้วย
ผมพอดีผมได้ข่าวมาว่ามีอยู่ร้านหนึ่งเขาทำข้าวผัดมันเนื้ออร่อยมาก
อ่ะใช่
ไม่มีใครเทียบได้ ถ้าเรื่องข้าวผัดมันเนื้อปล่อยทางเข้าไป แต่เราเป็นบาเล่ผัดมันเนื้อ
อ่ะ บาเล่ผัดมันเนื้อ
อร่อยกว่าเขาแน่นอน อร่อยกว่าเขาแน่นอน
มันเนื้อ เมนูเนื้อนี่กับเช
เออ
ฟท่านหนึ่ง
เจ็ดเท่าหนึ่ง
เชฟท่านหนึ่งเดี๋ยวต้องวัดกันนะ
ครับ
เริ่มจาก ตัวเมนูง่ายๆก่อนเลยก็ได้ครับผม
ข้าวผัดบาเล่
บาเล่ผัดเนื้อของเราจะเป็นครัวโชว์ครับ
ลูกค้าจอดรถข้างนอกเป็นกระจก
สามารถจอดรถ ใช่ครับแล้วก็ยืนถ่ายรูปเข้ามาก่อนได้เลยครับ
คือสามารถมองผ่านเข้ามาได้
แล้วก็เลือกเลยครับว่าจะให้
อ๋อ
เชฟคนไหนเดินออกไป service
ได้เหรอ ได้เหรอเชฟนี่แนวคุณนะ
เออ
เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟนะ
อ่ะ
ได้ครับ
มาครับอยู่กันบนโต๊ะแล้วครับผมกับ2เมนูตัวนี้คือต้องบอกก่อนว่าร้านเชฟบิวคือ
เป็น chef's table ครับ เป็นเหมือน tasting menu จำกัดคำว่าเป็น casual dining ดีกว่าครับ เพราะว่าร้าน เราก็จะแบบค่อนข้างสบายๆ
casual dining อ่า
สามารถเข้ามาทานได้ครับ
แต่ว่า2เมนูนี้คือเป็นเมนูที่จะเริ่มวางขายใน
เดือนหน้าครับผมใช่ครับ
เดือนหน้า แต่ถ้าใครดูคลิปแล้วสมมติว่าเห็น2เมนูนี้อยากจะเข้ามาทาน
ส่งบอกล่วงหน้าผ่านช่องทางการติดต่อ Facebook ร้าน Juice Dining ได้เลย
แต่ถ้าสมมติว่าคนที่ดูเทปของเดือนหน้าแล้วก็คือเข้ามาได้เลยไม่มีปัญหา
ใช่ครับเข้ามาได้เลย
2เมนูมีอะไรบ้างครับเชฟ
ก็เริ่มจากตัวเมนูทางด้านซ้ายนะครับ จริงๆ เมนูนี้มันจะเป็นเมนูที่แบบ healthy healthy หน่อยนะครับ มีความเป็น herb แอบเผ็ดเล็กน้อยนะครับ
อ่า
จะเป็นแซลมอน bake นะครับ กับไข่ที่เราทำเป็นคล้ายๆไข่ตุ๋นแบบญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก็จะทานคู่กันกับตัวไข่ตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่น
อื
แต่ทีเนี้ยวันนี้เรามีช่องนักกล้ามหมื่นแคลมาผมก็เลยได้ชื่อใหม่เขาเลยแซลมอนซิกแพค
ขาวๆนี่ไข่มุก
ขาวๆตัวนี้จะเป็นเจลมะนาวครับ
อ๋อเจลมะนาว
เพื่อเพิ่มรสชาติความจี๊ดจ๊าดให้กับตัวแซลมอน bake ครับ
อ่า
ส่วนตัวแซลมอน bake เนี่ยเราก็เคลือบด้วยตัวซอส
ครับ
ที่เป็นคล้ายๆกับซอสน้ำมะขามพริกทำเป็นเหมือนกับซอสน้ำจิ้มลูกชิ้น
ร้านเชฟขายแบบเป็น casual dining แต่เอาไปเปรียบเทียบเหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้น
ใช่จริงๆอย่าไปบอกใครผมไปซื้อมาหน้าซอย
จริงไหม จูสของเชฟก็คืออยู่หน้าปากซอย
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ครับเชฟตัวนี้
สำหรับตัวถัดมาก็ตัวนี้จะเป็นเนื้อสันในนะครับรับแบบสไตล์ไทยอเมริกันนะครับก็คือใช้เป็นเครื่องเทศที่มีข้าวคั่วพริกป่นมาเป็นตัว base นะครับมี charcoal นะครับผงกระเทียมที่ทำแบบคล้ายๆกับสไตล์รับแบบอเมริกันแต่เราใส่กลิ่นอายความเป็นไทยเข้าไปในนั้นด้วย
อันนี้คือยังไม่ต้องกินนะดูแค่แบบหน้าตานี่คือแบบ ดูดีมาก ของอีกร้านหนึ่งที่เราไปอะบอลดูแบบว่า เล็กๆดูแบบอันนี้ดูแต่งจานดูแค่แต่งจานนะดูแบบสีเนื้อดูอะไรอย่างนี้
นี่
คือผมว่าอันนี้ยังไม่ได้กินเลยผมว่าอันนี้ดีกว่าแน่นอน
ใช่ครับก็ผมบอกแล้วว่าโหดกว่า Hell Kitchen กับผมนั่นแหละ
แล้วคุณคิดว่าระหว่างของคุณกับของพี่ออฟ
จริง
เนื้อของใคร มัน
ๆจริงๆของพี่ออฟเขาแบบเทพเจ้าเนื้อนะครับแต่ผมก็เป็น
ใช่
จอมเทพเนื้อแล้วกันเนาะ รับอเมริกันธรรมดาของพี่ออฟอะครับแต่ของผมเนี่ยรับสไตล์ลูกครึ่งมันได้ทั้งอเมริกันได้ทั้งสัญชาติไทยยังไงความหอมเหนือกว่าครับเหนือกว่าครับ
แกบอกทุกช่องที่เวลาไปถ่ายแกบอกว่าถ้าเรื่องการทำเนื้อสเต็กอะไรอย่างงี้ทุกอย่างคือแกคือ number one แล้วในประเทศเนี้ยไม่มีใครเก่งกว่ากู
จริงๆถ้าเกิดว่าพี่ออฟเขาบอกว่าเรื่องทำเนื้อพี่ออฟเขาคือ
ของคุณนี้
number one ไม่มีใครเก่งกว่าเขาใช่ไหมครับตอนนี้เขาก็มีคู่แข่งแล้วแหละตอนนี้เขาก็มีคู่แข่งแล้วแหละ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่อ๊อฟสักพักพี่อ๊อฟเดี๋ยวเทปนี้เราพี่อ๊อฟ
สักพักพี่ออฟเดินเข้ามาเลยแล้วตบปุ๊
มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเอาตัวไหนก่อนดีตัวไหนก่อน
ให้ทานตัวแซลมอนก่อนครับเพราะว่ามันจะมีรสชาติเปรี้ยวมากกว่าครับ
แซลมอนก่อน อันนี้คือแบบว่าข้างในจะเป็นเหมือนแบบว่า ไม่ได้สุกมาก
ไม่ได้สุก100%ครับไข่จีปลา
ความอร่อยที่กินแล้วมันจะอร่อยก็คือจะเป็นแบบแนวนี้
ครับ ใช่ครับคือแซลมอน
มันจะไม่ถ้ามันสุกมากมันจะแข็ง
ถ้าสุกมากเกินไปมันจะเหมือนกระดาษมันแห้งตัวไขมันของเขา
มันไม่เหมือนกินไข่นะแต่มันมีความนุ่มแต่มันคือไข่แหละ แต่คือมันอร่อย เฮ้ยแต่แซลมอนมันอร่อยมากเลยว่ะด้วยความที่มันไม่ได้แบบสุกมากมันยังมีความแบบความฉ่ำความจุยแบบ
ครับ อ่าฮะใช่ครับ
เนื้อเขาอะยี่อร่อยมากแล้วกินกับไอตัวซอสไอตัวเจลมะนาว
ทำให้รู้สึกแบบสดชื่นมากขึ้น
อันนี้คือ portion ที่จะขายจริงๆวะ
อันนี้คือไข่จริงๆจะประมาณไซส์ประมาณเนี้ยครับเพื่อให้เขาได้ซิกแพคคือด้วยความที่มันเป็นเมนู add-on มันจะทานได้หลายคน
อ๋อ
สามารถทานแชร์บนโต๊ะได้เป็นเหมือนกับคล้ายๆกับคับวิ่งจานหนึ่งอะครับตัวนี้มันจะอยู่ที่750
อ๋อ
บาท
อุ้ย
ต่อจาน
ไม่แพงนะ
ใช่ตัวเมนูเนี้ยมันจะสามารถทานแชร์กันได้4 คน อ่า
พูดเป็นเล่น แม่
จริง
อันนี้ แชร์สี่คน
ผมว่าแชร์สี่คนได้ครับในการกินเป็น add-on
แล้วเชฟคิดว่าแชร์สี่คนแล้วเขาอิ่มไหม
ไม่อิ่ม ได้สั่งเพิ่มไง
ไอ้ทุกอย่างที่เชฟใส่ข้างบนอ่ะมันเสริมแบบให้แซลมอนมันมีความแบบสดชื่นอ่ะ
ครับ
มันมีเปรี้ยวนิดๆมันไม่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวเลยอะไรเงี้ยแล้วอย่างไอตอนแรกผมเห็นเชฟใส่ตัว อะไรนะ มันจะมีที่มันซอสเปรี้ยวๆป่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
พอนสึครับผม
เออพอนสึลงไปอะผมนึกว่าแบบเฮ้ยเอาแล้วกูไม่กินเปรี้ยว แต่ว่าพอมากินมันไม่ได้แบบเปรี้ยวแบบอย่างนั้นมันเป็นเปรี้ยวแบบ
ครับ มันจะกลม
นัวๆ เออใช่มันจะเป็นแบบอย่างนั้นคือแบบเฮ้ยอร่อยเลยเมนูนี้10 จานนะคน
ๆเดี๋ยวตีออเดอร์เลยครับ
เรื่องเนื้อนี่ผมชอบมาก
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มือหนึ่งของประเทศเนี่ยจะมีคู่แข่งไหมวันนี้
แต่ถ้าเอาตามความเป็นจริงแล้วก็คือมันจะเป็นคนละแบบ
คนละแบบคนละแบบใช่ครับ
คนละสไตล์เลย ซึ่งจริงๆมันก็เปรียบเทียบไม่ได้ปะ
จริงๆเปรียบเทียบไม่ได้ครับเพราะว่ามันอยู่ที่ความชื่นชอบของคนแต่ละคน
แต่ผมดูจานนี้แล้วผมไม่ชอบพี่อ๊อฟ <laughs> ซอสสีเขียวคือ
ซอสสีเขียวจะเป็นถั่วลันเตา puree ครับผมมันจะเป็นในส่วนชดเชยของความเป็นกึ่งแป้งกึ่งผักแล้วก็
ซอสจูสอยู่ตรงนี้
ซอสทางด้านนี้ครับที่เป็น juice
ดูครับ เหมือนกิน หมูปิ้ง
มันจะได้กลิ่นอารมณ์เหมือนกับกินเนื้อย่างจิ้มแจ่ว
หมูปิ้งเลยเชฟ
หมูปิ้งเลย เดี๋ยวไปเปิดร้านไปนะครับ
หยอกหยอกรสชาติของสมุนไพรที่เขาหมักอยู่ข้างนอก
ครับ
มันชัดแล้วก็เนื้อมันนุ่มแต่ไอที่รับมาอร่อยมากนะพวกเนี้ยก็คือเป็น ผัก
เป็นผักออร์แกนิก 100%ครับ
สวนครัวที่มาจากสวนของเชฟบิว
ใช่ครับ
คือทุกอย่างในนี้ก็คือแบบว่าเป็นออร์แกนิก
เป็นก็ถ้าเป็นพวกผักตกแต่งผักอ่อนพวกเนี้ยครับก็คือว่าเราจะปลูกเองอยู่ที่บ้าน เหมือนกับหนึ่งเราได้ความสดเราได้ความปลอดสารด้วยเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าตรงอื่นเขาใส่อะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
ต้องอื่นอะใส่หรือเปล่าไม่รู้แต่เราใส่แน่นอน
ใช่ เราใส่แน่นอนครับไม่งั้นไม่มีดอกใช้
เรารู้ว่าเราใส่แน่นอนไม่ต้องกังวลนะทุกคน อันนี้คืออะไรครับเชฟตัวนี้
อันนี้เป็นบาเล่ผัดมันเนื้อครับเป็นเหมือนกับบาเล่ผัดพริกเกลือกระวานที่เราใส่ตัวสต๊อกเนื้อเข้าไปด้วย ตัวนี้ก็จะได้กลิ่นอายที่เป็นกระวานสมุนไพรจากจันทบุรีครับมันก็จะเกิดแบบรสชาติใหม่ๆขึ้นมา
นี่อร่อยอ่ะ
มันจะมีความเป็นเหมือนแบบมิ้นท์โผล่ขึ้นมาหน่อยนึง
เรียกว่าซ่าปะซ่าซ่านิดๆปะ
ใช่ใช่ครับซ่าเย็น แต่มีความเผ็ดในตัวตัวนี้ผมแยกส่วนเอาตัวที่เป็นบาเล่นะผมจะใช้เป็นพวกไขมันของส่วนพิคันย่าแล้วก็มีเนื้อพิคันย่าติดไปหน่อยเพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นรสชาติ texture ที่ค่อนข้างชัดของ
อย่างอื่นไม่ชอบเลยอะชอบอันเนี้ยเดียว
เดี๋ยวขอบาเล่เพิ่มอีกหนึ่งจานแล้วที่เหลือเก็บให้หมด
เฮ้ยอันนี้อร่อยมากอันนี้คืออยู่ในมีอยู่ในคอร์สตัว Chef's Table ด้วยไหม
ตัวคอร์ส chef's table ยังไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ตัวคอร์ส chef's table เนี่ยเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นผัดพริกเกลือกระวาน จะเป็นผัดแบบคล้ายๆสไตล์แบบสปาเกตตี้อาจิโออะไรประมาณเนี้ยครับเป็นอาจิโอแทนเพื่อทานคู่กับปลาเก๋า
แล้วอย่างสมมุติว่าในเมนูที่อยู่ในคอร์ส
มีสต็อกเนื้อก่อน
Chef's Table เงี้ย
ครับผม
มันมีการเปลี่ยนไหมเหมือนเดือนนึงเปลี่ยนอะไรอย่างงี้
6 เดือนเราจะเปลี่ยนเมนูครั้งหนึ่งเป็นเหมือนกับ re-season ประมาณเนี้ยครับตอน
ครับ Chef's Table
นี้ของเราก็จะมีเป็น 6 คอร์สนะครับ เป็นการเดินทางของเด็กชายจูสไดนิ่งเนี่ย6คอร์ส 1,500 บาท
ครับ
แล้วก็ full course เนี่ยอยู่ที่ 9 จาน 2,500 บาท แล้วก็จะมี
9จาน 2,500 บาท
ไวน์ที่เราเสิร์ฟคู่กับอาหารให้ด้วย 2 แก้ว
อ๋อ pairing กินกับ
เป็น pairing กินกับอาหาร
แล้วถ้าสมมติว่าอย่างผมเนี้ยไม่กินไวน์
ครับผม
ผมเปลี่ยนใน2แก้วนั้นเป็นอาหารเป็นจานแทนได้ไหม
เราก็จะเปลี่ยนเป็นม็อกเทลให้นะครับ ก็คือเป็นน้ำองุ่น
คือน้ำองุ่น
น้ำองุ่นใช่ครับ ก็คือเขาจะไม่ได้ใส่ยีสต์ไม่ได้บ่มทำเป็นแอลกอฮอล์ขึ้นมา แต่ใช้เป็นสายพันธุ์เดียวกัน
คือถ้าแบบอย่างผมอะไม่ อาจจะไม่ ผมคิดมันน้อยแล้วผมคิดว่ามัน
ครับ
กินอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยผมจะ happy เหมือนสมมติว่าเฮ้ยร้านเชฟบิวมีที่มันเป็นเมนู à la carte
ครับ
ผมก็สั่งอย่างเงี้ยผมว่าผม happy กว่าอะไรเงี้ยนะ ไม่รู้ดิ หรือว่าไว้โอกาสหน้าเราต้องมาลองแบบว่ากินแบบ Chef's Table เงี้ยวะ
ต้องลองครับ
แสดงว่าฝีมือคือของจริงนะ
ยังได้อยู่นะครับโหดกว่า
โอ้ยอร่อยมาก
Hell โหดกว่า Hell's Kitchen ก็ผมนั่นแหละ
EP สุดท้ายคือนั้นเมนูที่เชฟคิดเองหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนแบบใช้แข่งอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ มันก็จะเป็นเมนู คืออย่าง EP สุดท้ายมันก็จะเป็นเมนูที่ผมกับทีมทุกคนเลยช่วยกันคิดขึ้นมา ต้องบอกว่าช่วยกันคิดขึ้นมาในทุกๆคน เพราะว่าอย่างที่คอนเซปต์ของพอเรารู้ว่าเราเข้าชิงเนี่ยแล้วเราได้ทีมเรามาแล้ว
อืม
เรามีคอนเซปต์เราอยากให้วันเนี้ยมันเป็นวันที่ทุกคนอ่ะรวมกันเป็นหนึ่ง เหมือนกับ
ทุกคนรวมเป็นหนึ่ง
ใช่
แต่เงินรางวัลของเราคนเดียว
ใน ใช่ครับ
โอเค ทุกคนคือรวมเป็นหนึ่ง
มันก็จะมีที่มาที่ไปหลาย ๆ อย่างในเมนูนั้นที่ตัวเนี้ยสื่อถึงใคร ตัวนี้สื่อถึงใคร ตัวนี้สื่อถึงใคร
เจ๋งว่ะ
มันก็เลยเป็นเหมือนกับทุกคนได้มารวมอยู่ในเมนูเนี้ยมันไม่ใช่แค่เป็นเมนูเซตของเราคนเดียว
เป็นแชมป์ทั้งในรายการและแชมป์ในชีวิตจริง 7K อันเนี้ยมาลองแล้วต้องบอกเลยว่าแม่งอร่อยมากๆคือเราสงสัยตอนแรกไงว่าเก่งจริงหรือเปล่าอันนี้ผมบอกเลยว่าเก่ง แล้วก็จริงๆอ่ะอาหารอ่ะไม่นาน เท่าแต่งจาน <laughs> คืออาหารอ่ะเสร็จแล้ว
แต่เชฟเดินเล่นอยู่
บวก ไม่บวกแต่งจานเชฟต้องไปเด็ดผักแล้วก็แบบมาปั๊มให้มัน
มาล้างมาล้างครับ
คือคุณเห็นได้กลมๆนี่ไหมเขาต้องปั๊มทีละใบ หนึ่งอันก็กรีดเนี่ยให้เท่ากันมาวางพอจะทำแต่ละอย่างดอกไม้เนี่ยดูดิ กินเลยเปล่าเดี๋ยวอาหารมันเย็นมันเย็นตั้งแต่พี่แต่งจานแล้ว <laughs> อันนี้คืออยู่ตรงไหนอยู่ตรงบางใหญ่
อยู่ตรงบางใหญ่ครับ เป็นซอยทองคลองถนน
เลยเซ็นทรัลเวสเกตมา
เวสเกต ประมาณ300-400 เมตรประมาณ800 เมตรครับเลี้ยวซ้ายเข้าซอย
เลี้ยวซ้ายเข้าซอยตรงมาประมาณนิดหนึ่งอยู่ต้นซอยเลย
ใช่ครับผมต้นซอยเลย
เลี้ยวเข้ามาเนี้ยจะเป็นอะไรเป็น avenue ป่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้จะเป็นเหมือน Avenue ก็มันจะเป็น T Market เป็นสนามแบดมินตันทีไทยแลนด์ครับ
ก็คือสามารถจอดรถได้หมดเลยที่จอดคือเยอะมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือว่าอย่างครัวของเขาเป็นครัวเปิดเป็นห้องกระจกอยู่ข้างนอกเงี้ยสามารถมองเข้ามาข้างในแล้วแบบเห็นเชฟทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
Chef's Table ต้องจองก่อนไหม
ถ้าเป็น Chef's Table แนะนำจองก่อนล่วงหน้าครับผมเพราะว่า
ข้างล่างนี้เลยนะครับ
ด้วยความโต๊ะเราน้อยบางทีอาจจะ Service ได้โต๊ะไม่พอเนี่ยครับ
ก็มาอุดหนุนเชฟบิวกันได้นะครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ต้องบอกเลยว่าอาหารอร่อยมากอร่อยมาก เดี๋ยวเมื่อกี้เราฟังเชฟบิวพูดถึงพี่ออฟแล้ว เดี๋ยวคราวนี้ตาพี่ออฟพูดถึงเชฟบิวบ้าง มาดูว่าพี่ออฟพูดถึงเชฟบิวยังไงบ้าง เดี๋ยวจะให้พี่ออฟพูดถึงเชฟบิวหน่อย แล้วเขาบอกว่าของพี่ออฟอะรับแบบสไตล์เม็กซิกันอเมริกันได้แค่นี้ของเขานี่ได้ทั้งแบบเป็น Asian twist แล้วเขาบอกว่าการทำเนื้อของเขานี่ไม่แพ้พี่ออฟแน่นอน พี่ออฟมีอะไรจะพูดถึงเชฟบิวไหมครับ
ไม่ต้องพูดหรอก คนละชั้นกันคนละชั้นกัน เด็กวันซืนให้มันเกิดไปก่อน
แล้วถ้าถามพี่ออฟในมุมมองของเชฟบิวกับการที่เป็นแชมป์ Hell คนแรกพี่ออฟมองว่าเชฟบิวเป็นยังไงบ้างเรื่องความสามารถในการทำอาหาร
ครบ
ครบ
เก่งน้องมันเก่ง
เก่งไง
ภาวะเป็นผู้นำสูง เป็น leader ได้แล้วก็ถ้าเราทำงาน organize หลังจากที่เราดูงานเขาแล้วเขาทำงานเป็นคนที่สามารถ control คนคุมคนได้เขาได้โชว์มาศักยภาพเขาให้เห็นในรายการแล้วเขามีฝีมือ
แล้วเขาก็ทำเนื้อเก่งกว่าพี่ออฟด้วย
บิวมันกล้าพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาจริงๆผมถามเขาเมื่อวานแล้วเขาพูดมาอย่างนี้ถามบอลดิเขาพูดอย่างนี้จริงๆใช่เขาพูดถึงการแบบรับเนื้อของพี่ออฟด้วยว่าพี่ออฟได้แค่สองแบบของเขาได้ทุกแบบ
พูดว่ามันทำเก่งกว่าพี่ออฟ มึงรู้ได้ไงกูได้แค่สองแบบ
ไม่รู้เขาพูดมา
ก็ถึงบอกไงว่าคนไม่รู้เราต้องให้อภัยเขาอย่าไปคิดว่าเขาเก่งกว่าเรา
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีใครเก่งกว่ากูหรอกเหี้ย
วันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวไว้เทปหน้าเจอกัน
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ